สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสร้างชิ้นงานจาก PU foam กันครับ โดยเราแกะ PU foam แล้วเคลือบด้วย Epoxy resin เคลือบโฟม ได้ชิ้นงานที่แข็งแรงทนทาน เหมาะกับงานประติมากรรม มาสคอต หรือโมเดล เริ่มจากเราใช้ PU foam ธรรมดาฟู ยี่สิบห้า เท่า อัตราส่วนผสมเราใช้น้ำยาโฟมขาวหนึ่งส่วน และน้ำยาโฟมดำหนึ่งส่วน คนแรงๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทลงในบล็อกที่เรากุแผ่นพลาสติก เพื่อกันโฟมติด รอให้โฟมแข็งเต็มที่และคลายความร้อนจนเย็น แกะออกมาก็จะได้โฟมสำหรับไปแกะเป็นชิ้นงานต่อไป เราสามารถใช้เลื่อย มีด หรือคัตเตอร์ในการตัดแต่ง ให้ได้รูปทรงที่เราต้องการเมื่อได้รูปทรงแล้วใช้กระดาษทรายขัดผิวให้เรียบ ติดชิ้นส่วนด้วยกาวลาเท็กซ์ ผสมปูนปลาสเตอร์กับน้ำ เพื่อโป๊ในส่วนที่ไม่เรียบร้อยเมื่อปูนแห้งขัดด้วยกระดาษทราย ต่อไปเป็นการสร้างผิวงานให้แข็งแรง ด้วยการใช้ Epoxy resin เคลือบโฟม ร่วมกับยาทิชชู่ ใช้อัตราส่วนผสม part A สองส่วนต่อ part B หนึ่งส่วน คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเสริมแรงด้วยยาทิชชู่ ทาส่วนผสม Epoxy resin บนชิ้นงานแปะยาทิชชู่ แล้วทาส่วนผสม Epoxy resin ให้ซึมไปในใยแก้ว เพิ่มชั้นใยทิชชู่เพื่อความแข็งแรงของชิ้นงาน รอแข็งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วขัดด้วยกระดาษทราย ทำความสะอาดผิวชิ้นงานพร้อมสำหรับการพ่นสี พ่นด้วยสีสเปรย์แลกเกอร์ เมื่อสีแห้งแล้ว เราจะได้ชิ้นงานตามต้องการ เทคนิคนี้เหมาะกับการสร้างชิ้นงานหรือต้นแบบ ที่มีน้ำหนักเบาแข็งแรง เคลื่อนย้ายง่ายหรือขนส่งง่าย ทำเป็นงานประติมากรรมลอยตัว มาสคอตหรือโมเดล ใครที่เล็งๆอยากทำงานประเภทนี้อยู่ ก็ลองทำกันเลยนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ สำหรับการสั่งซื้อสินค้าและขอคำปรึกษา ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ